โอเค สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอระบบเทรดระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพนักงานประจำ ที่ไม่มีเวลามาเฝ้ากราฟตอนวันนะครับ แต่มีเวลาสัก 10 นาที 15 นาทีนะครับ มาวิเคราะห์กราฟนะครับ ว่าเข้าเงื่อนไขไหมนะครับ ก็ ระบบนี้จะใช้ indicator 1ตัวนะครับ ซึ่ง เป็น indicator ของคลัง Forex EA นะครับ แล้วก็ใช้ EA 1 ตัวชื่อ God Bless You นะครับ ที่เรารู้จักกันนะครับผม โดย indicator ตัวนี้เนี่ยมีการ modify มาจาก indicator ชื่อ Dochain นะครับ โดย Mr. Dochain เนี่ยเขาก็ มีแนวคิดว่า เขาจะเอาค่า high กับค่า low นะครับ ของแท่งเทียน day 20 วันย้อนหลังนะครับ มา average กัน นะครับ แล้วก็ mark ออกเป็น เส้นเส้นหนึ่ง มันจะเกิดเป็น channel นะครับ แต่ว่าผมเอาไอเดียของเขาเนี่ยแหละมา modify ตัว indicator นะครับ โดยปรับเปลี่ยนการดึงค่า ของ high กับ low โดยเปลี่ยนไปเป็นค่าอื่นนะครับ เพื่อที่จะบีบ channel ให้มันสั้นลงเล็กลง แล้วก็ สามารถกำหนดจุดเข้าออกออเดอร์ได้นะครับ ถ้าเกิดราคามันเกิน สูงเกิน channel ไปแล้ว หรือต่ำกว่า channel ด้านล่างนะครับ มันก็จะเสมือนว่ามันมีการเกาะ แล้วก็เกิดในเรื่องของการเทรนมีเทรนแล้ว ซึ่งเราไม่ควรจะเล่นนะครับ อาจจะเข้า ออเดอร์ผิดตำแหน่งได้นะครับ โดยคอนเซปต์ของ ระบบนี้ก็คือถ้า มีเส้นตรงนะครับที่เกิดขึ้นมากกว่า 4 แท่งย้อนหลังนะครับ ก็สามารถ ใช้ตัวนี้แหละเป็นแนวต้าน ถ้าในกรณีราคาอยู่ใต้ของเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้เส้นด้านล่าง ถ้ามันมีเส้นตรงเกาะกันเป็นกลุ่มเส้นตรงเกิน 4 เส้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นแนวรับนะครับ สามารถวาง position sell limit แล้วก็ข้างบนก็คือ buy limit นะครับ sell limit คืออะไรก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาลงมาโดนตำแหน่งที่เราจะวาง sell limit เอ้ย buy limit นะครับ มันก็จะสามารถพอโดนปุ๊บมันก็จะเปิด order buy นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง back test ให้ดูนะครับว่า ระบบเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาต ทำ โอเค เดี๋ยวลาก indicator ใส่นะครับ สำหรับ EU ตอนนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้เส้นตรงมันเกิดขึ้นด้านล่างนะครับ มากกว่า 4 แท่งแล้วแหละ ผมก็จะวาง sell เอ้ย buy limit วาง buy limit ไว้นะครับ อันนี้ back test นะครับ ผมก็เลยใส่ฟังก์ชันให้มันเกิดเสมือนว่าเราวาง position จริงๆในตลาดนะครับ แต่จริงๆถ้าตลาดเปิดวันพรุ่งนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเล่น วางตำแหน่งได้นะครับ ว่าจะเอาตำแหน่งไหนเป็น buy limit sell limit นะครับ แต่ตอน back test ทำไม่ได้ก็เลยต้องสร้างเส้นสมมุติขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็เปิด buy ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ข้างบนแล้วผม เล่น buy อีกสักทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย2ชุดไปแล้วนะครับ กำไรไปแล้ว เดี๋ยวดูกันอีกสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมถ้าราคามันหลุดลงมาข้างล่างอยู่ต่ำกว่า Channel เนี่ย มันไม่ควรจะเล่นแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นเทรนไปแล้ว ซึ่งเป็นเทรนที่ Day 1รู้ๆกันอยู่ว่าค่อนข้างจะ โอเค เดี๋ยวผมวาง buy limit อีกสักทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้รู้ว่า มันทำงานยังไงครับ จากออเดอร์2ชุดข้างบนผมเปิดไปแค่ EA เปิดไปแค่2ไม้เองก็กำไรหมดแล้วนะครับ หลุดไปแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ราคานะครับอยู่ในระหว่าง channel บน channel ล่างแล้วนะครับ channel บนยังใช้ไม่ได้นะ เพราะยัง มีเส้นตรง น้อยกว่า 3 แท่งนะครับ เห็นไหมครับ พอมันเลยขึ้นไปปุ๊บมันจะไม่ใช่แล้ว ตอนนี้โอเคแล้ว ข้างบนนะครับ ข้างบนเป็น sell limit ได้แล้ว Sell โดนแล้วใช่ไหมพอโดนปุ๊บมันก็จะ TP เลย โอเค เริ่ม backtest จบดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะวาง sell limit buy limit ยังไงดีกว่า ก็ เราคลิกตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ เรากำหนด lot size เองจากตรงนี้นะครับ มันจะไปอ้างอิงกับ เวลาเราวางนะครับ sell limit นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะเปิด sell limit ก็คือคลิกขวาตรงข้างบนราคา จะเห็นว่า sell limit อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะกด buy limit นะครับ เราก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ buy limit จำไว้ว่า buy limit คือราคา ถ้ามาโดนจะเปิด buy sell ก็คือ sell limit ก็คือราคามาโดนจะเปิด sell นะครับ เปิด sell โอเคสำหรับ Indicator นะครับ ก็ใครอยากใช้ก็คงต้องมี God Bless You ก่อนนะครับ ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยนะครับสำหรับ Indicator แล้วก็ EA God Bless You นะครับ